รัฐสภาช่วยประชาชนวันนี้มีนายรุ่งโรจน์ทองศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทยหารือถึงปัญหาถนนทางหลวงชนบทที่อำเภอละหารทรายและอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ชำรุดเสียหายมีสภาพเป็นหลุมเป็นบ่อไม่มีท่อระบายน้ำและบางจุดมีความคับแคบเกรงจะเกิดอุบัติเหตุกับประชาชน
ถนนสายบร3001ลานทรายนางรอง บริเวณบ้านโคกว่านหมู่1หมู่2หมู่3หมู่9ฝนตกทีน้ำท่วมขังเป็นชั่วโมงจนรถผ่านไม่ได้ ขอให้กรมทางหลวงชนบทเร่งวางท่อระบายน้ำตรงบริเวณบ้านหมู่1บ้านโคกว่าน ขยายถนนบ้านสมจิตไปบ้านโคกว่านเรื่องที่2ถนนสายบร4013ลานทรายเฉลิมพระเกียรติตรงบริเวณบ้านหนองโบดไปบ้านยางปงสะเดา ถนนเสียหายมากผิวโลกพระจันทร์ปรับปรุงได้ครับถนนสาย224ลานทรายบ้านกรวดซึ่งเป็นถนนสายหลักถนนกว้างแค่6 เมตรไม่มีไหลทางอุบัติเหตุ เกิดบ่อยขอขยายเป็นถนน4 เลนด้วยครับ
ด้านนายวีรนันท์ ฮวดศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นพรรคประชาชนหารือถึงปัญหาฝาท่อระบายน้ำไม่เรียบเสมอกับพื้นผิวถนนที่บ้านดอนไหอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นหากไม่เร่งปรับปรุงแก้ไขเกรงจะเกิดอุบัติเหตุกับประชาชนเนื่องจากมีการใช้รถใช้ถนนเป็นจำนวนมาก
ปัญหาถนนบริเวณบ้านดอนไหบ้านดอนบมนะครับที่ก่อนหน้านี้มีการปรับปรุงสภาพท่อระบายน้ำนะครับแต่ไม่ได้ปรับปรุงสภาพพื้นผิวถนนนะครับที่ภาพนะครับจะเห็นว่าบริเวณถนนมี2ชั้นนะครับซึ่งผมเข้าไปคุยกับทางโยธาธิการและผังเมืองเมื่อวันที่30ที่ผ่านมานะครับทราบว่าทางผู้รับเหมาจะเข้าไปดำเนินการแก้ไขนะครับแต่ว่าเรื่องนี้นะครับมีความจำเป็นเร่งด่วนนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยพี่น้องประชาชนใช้รถใช้ถนนเป็นจำนวนมากนะครับหากไม่เร่งดำเนินการเนี่ยจะมีการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
ปัญหาของประชาชนไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดก็เป็นเรื่องสำคัญรัฐสภาขอเป็นสื่อกลางไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขเป็นการด่วน